เพ้ออยู่ในใจผู้เดียวว่าเธอคงจะเลี้ยวหันมาให้ชื่นหทัย ครวญเพลงรักละมุนจับใจแค่ฝันยังซึ้งซ่านไปดังว่ามีรักนิรันดร์ ฝัน เฝ้าปองยอดพระทู อยากให้เจ้าได้รู้รักรักเจ้ามากเท่าใด ใจ สุดช้ำถ้าเจ้าไม่มีใจรักเอ่ยลองหลุดลอยไปคงคืนคำครวญทุกตรม โปรดเธอเจ้าจงเผย
มัน มันมีอะไรน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าตอนนี้ Lakorn Varasarn ก็ค่อยๆสร้างชื่อนอกจากที่จะได้ดูการแสดงดีๆ production ดีๆแล้วเนี่ยก็ยังได้ได้แง่คิดอะไรหลายๆอย่างจากจากละครเรื่องนี้นะครับ
ก็ชอบเพลงค่ะเพลงเพราะมาก
ฉากละครเนี่ยสมจริงมากเลยค่ะคือแบบตั้งแต่มีกลิ่นยาคือแบบเหมือนยามากเหมือนเราอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆเลยอะค่ะ
ชอบมากค่ะตั้งแต่กลิ่นเข้ามาในประตูก็ได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นวารสารและ Lakorn Varasarn และก็สุขศาลา
โอ้สนุกมากครับจะบอกคำเดียวว่านั่งก้นไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียวลุ้นทุกตอนเลยครับ
ก็ตื่นเต้นตลอดเลยค่ะต้องมีทั้งสนุกมีทั้งน่ากลัวแบบว่าต้องมาดูจริงๆถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยพลาดมากค่ะ
ขอเชิญชวนและกันใครที่ชื่นชอบละครเวทีมีหลายอารมณ์มากทั้งเศร้าทั้งความรัก
ทีมแสงสีเสียงอลังการมากรับรองและประกันความอินในอารมณ์
แต่อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาดูว่าศักยภาพของชาว เจ ซี เราเนี่ยเป็นยังไงก็แบบร่วมพราวไปด้วยกัน
ชอบมากๆแล้วก็สนุกมากๆก็คือมีทั้งเงื่อนงำแล้วก็ความตลกความสนุกสนานเฮฮาอยู่ด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนตั้งใจทำมากๆ
ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะมาดูอีกปีหน้าสนุกมากๆเลยประทับใจมากครับ
ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรที่ส่วนใหญ่ละครเราเนี่ยก็จะมาทางด้านของการเมืองซะส่วนใหญ่แต่ปีนี้ถือว่าหักกล้าหักที่จะหักมุมก็ลองเข้ามาดูค่ะ
รักเท่ารักก็จะถอยกลับไปนอนระทม